คิดว่าหลายๆท่านคงสิอยากรู้นะครับ เรื่องของ ยอดกฐินที่น้องอุ๋งอิ๋งได้ตั้งขึ้นแล้วก็มี FC แฟนคลับ ร่วมทำบุญอย่างมากมายนะครับ อยากรู้ว่ายอดเท่าใดนะครับ เดี๋ยว พ่อชนจะแจ้งให้ฟังนะครับ ก็คือว่ามื้อนี้นะครับ วันที่ 5 พฤศจิกายน 2566 แม่เอกเอ้ยแม่เอกนะแม่หน่อยพ่อเอกแล้วก็ทุกๆคนนะครับก็ได้พากันไป ถวายกฐินที่วัด บ้านหนองคูนะครับ ก็ ทางวัดเพิ่นก็ได้แจ้งยอดออกมาแล้วนะครับนะเอายอดรวมก่อนนะครับพี่น้องยอดรวมของกฐินก็คือยอดรวมทั้งหมดทุกเส้นทุกสายเนาะที่มาร่วมกันถวายกฐินทำบุญกฐินในครั้งนี้ก็คือ ยอดรวมอยู่ที่ 1,370,375 บาทนะครับ ส่วนยอดที่ FC แฟนคลับแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งได้ตั้งขึ้นนั่นมี FC แฟนคลับไปร่วม ทำบุญกฐินในครั้งนี้ ก็คือยอดรวมทั้งหมดอยู่ที่ 560,099 บาท 560,099 บาทครับพี่น้องเป็นยอดที่เยอะมากทีเดียวนะครับ ยอดรวมก็1,300,000นี่ก็ไม่ใช่ยอดน้อยๆนะครับ ถือว่าเป็นน่าจะเป็นประวัติศาสตร์ที่ ยอดกฐินที่วัดหนองคูได้เยอะที่สุดนะครับ แล้วก็ เป็นครั้งแรกนะครับ เป็นครั้งแรกที่ FC ทั้งประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกนะครับ ที่ได้ร่วมกัน ทำบุญร่วมกันกับน้องอุ๋งอิ๋งในครั้งนี้นะครับเนาะคิดว่าต่อไปถ้ามีโอกาส หรือถ้ามีบุญกุศลร่วมกัน นะครับ ก็จะได้ทำร่วมกันอีกนะครับ เพราะว่า คิดว่าจะได้มีมาเรื่อยๆแหล้วครับ เพราะว่าน้องเพิ่นก็เป็นคนสายบุญอยู่แล้วเนาะเป็นศิลปินนักร้องหมอลำสายบุญอยู่แล้ว FC ชื่นชอบ ในสิ่งที่น้องทำในสิ่งที่น้องเฮ็ดก็คือใจบุญสุนทานเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่แก่บุคคลที่ตกทุกข์ได้ยากเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่บุคคลที่ลำบากกว่า นะครับ เพราะว่าน้องก็เคยลำบากมาก่อนน้องเห็นคนลำบากก็คิดฮอดตอนเจ้าของ เคยลำบากนะครับ แล้วก็อีหลาน้อยเป็นคนมักทำบุญอยู่แล้ว ก็เข้าคอนเซปต์เข้ากับ ที่ FC แฟนคลับ ของน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็พ่อโจนะครับเพิ่นก็เป็นคนสายบุญทั้งพ่อทั้งลูกเนาะก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรง โชคลาภวาสนาร่ำรวยทุกคนทุกท่านเดินทางสุขภาพเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย แล้วก็ อยู่ดีมีสุขทุกคน ทุกครอบครัวที่ได้ร่วมบุญในครั้งนี้นะครับบ่าวชนก็ไม่ใช่พ่อชนก็ได้ร่วมทำบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับ แต่ถือว่าไม่มากนะครับก็ถือว่าเป็นการทำบุญรวมกันตามกำลังศรัทธาตามกำลังทรัพย์ที่มีอยู่นะครับเนาะก็ อนุโมทนากับทุกคนนะครับ ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสได้ร่วมบ่าวชนก็จะร่วมอีกนะครับพ่อชนก็จะร่วมอีกกับทุกคนนะครับหลงกันกับพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดสองช่องมันคือกันซื้อคือกันก็เลยหลงกะคลิปนี้พ่อชนลาพี่ลาน้องไปก่อนสวัสดีครับ